สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่กับช่อง Izeo Reonado นะครับวันนี้เราจะมารีวิว กล้อง วิธีติดหมวกกล้องวิธีเอากล้องติดหมวก ซึ่งเป็น GoPro 9 น่าจะดีสุดในณวันนี้นะวันที่ถ่ายทำคือปี 2021 ต้นปี ทีนี้ การจะติดกล้องพวกนี้เข้าไปเนี่ย มันไม่ได้อยู่ๆเอาแคมมาติดบนหัวปั๊บ ต้องทำให้มันเหมือนมุมมองขับขี่เนาะมันจะได้สนุกเวลาเราขับมอเตอร์ไซค์นะนี้ก็อยากให้เห็น มุมท้องฟ้ามุมถนนข้างหน้าแล้วก็ มือแฮนด์นิดหน่อยไม่ได้แบบ ก้มดูตะไมไปดูความเร็วอย่างเดียวหรือว่าเงยดูฟ้าดู นกดูไม้อย่างเดียวไม่เห็นว่าตัวเองขับรถเหมือนเดินเหมือนวิ่งด้วยความเร็วสูงใช่ไหมทีนี้เรามาดูกันว่าจะติดยังไงแบบไม่ต้องปั้นกาวนะเหมือนที่เขาทำกันหลายช่องเห็นเขาจะปั้นกาวแปะกันแต่อยู่ที่เขาชอบนะเพราะถ้าเกิดแปะกาวไปบางที มันก็อาจจะแน่นหนากว่าตัวนี้ก็ได้นะที่ผมใช้มันจะเป็นตัวยึดแบบ นี้ แปะข้างๆ แล้วก็ยื่นออกมาตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะใน Shopee มีขาย ไม่ถึง200เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง หรือขวาบนก็ได้จะทิ้งลิงก์ไว้ขวาบนถ้ามันติดลิงก์ได้นะถ้าไม่เกิดไม่เห็นคุณไม่เห็นว่าขึ้นให้คุณดูในคลิป description ข้างล่างนะ ทีนี้พอจะติดกล้องพวกนี้แล้วจะใช้ไมค์ด้วยเพื่อเราจะพูดไปด้วยขับไปด้วยเป็น moto vlog เนี่ยเราต้องทำไงก่อนอื่นเราต้องมีไมค์อะแดปเตอร์ตัวนี้ ของ GoPro ถ้าเป็น GoPro 9 8 7 8 9แนะนำมาซื้อของมันเท่านั้นนะมันไม่น่าจะมี ไมค์อย่างอื่น หรือว่า third party ทำออกมาแล้วแบบใช้งานได้ 100% นะไปซื้อมาตัวหนึ่งมันก็ไม่แพงนะน่าจะ 2,000 พันปลายๆถึง 2,000 ต้นๆนะหรือกลางๆนี่แหละ จำไม่ได้แล้วนี่ก็เก่าแล้วความใหญ่ของมันคือนี้ GoPro 9 ตัวมันใหญ่เห็นไหม มาเริ่มเลย <laughs> จะติดยังไงให้มันไม่เหวี่ยงไม่ปลิวแล้วก็ให้มันอยู่ในอันเดียวกันก็คือแนะนำว่าใช้ตัวนี้ เฮดนะเห็นไปแล้ว ตัวนี้ หลักไม่ถึง300อยู่ใน Shopee ก็มี ในออนไลน์ทั่วไป Lazada อะไรเงี้ยมีหมดข้อดีของมันคือมันจะมีตัวขายึดของมันเองมาเลยนี่ จะได้ไม่ต้องใช้ขาของ GoPro ที่มันมีมาเพราะตัวนี้เพราะขามันเนี่ย มันดูเอาตรงๆนะผมว่ามันไม่ค่อยแข็งแรง เกิดเราขับเร็วๆเนาะบางทีแบบปุ๊บปุ๊บหล่นหายไปแล้วก็ หรือว่าทำหักอย่างเงี้ยซื้อใหม่ replace มันก็จะแพงกว่าไอ้พวกเนี้ยอยู่แล้วคิดว่าไอ้ตัวขานี่อย่างเดียวนะซื้อนี่ได้อันหนึ่งซื้อนี่ดีกว่า <laughs> ดีกว่า ทีนี้เวลาใส่เนี่ยมันจะต้องถอดฝาออกเพื่อให้มันมีช่องเสียบไมค์เนาะช่องเสียบไมค์มันไปอยู่ช่องเดียวกับแบต มันไม่เหมือน GoPro 7นี่ช่องมันไปอยู่ช่องเดียวกับแบตอย่างนี้ ถอดฝาดึงพุดออกมาเลย Type C อยู่นี่ ถ้าเป็น GoPro 7เนี่ยมันจะอยู่คนละฝั่ง มันจะอยู่ฝั่งนี้ นี่มันไม่รู้ใครไม่รู้คิดให้มันมาอยู่ฝั่งเดียวกัน เราก็ต้องถอดฝาแบตออก ทีนี้คนที่ไม่ใช้เคสเนี่ย คิดว่าจะไม่ซื้อเคสเนี่ย มันจะมีฝาแบบที่มีช่องขาย ก็ใช้อย่างนั้นก็ได้ แล้วก็เอาไมค์แปะน้ำเตยข้างๆหมวกเข้าบ้าไป โอเคคุยกันต่อเมื่อกี้กล้อง overheat ต้องอัดพูดใหม่นิดนึงคิดต่อจากตรงเมื่อกี้คือ พอเราเปิดฝามาปุ๊บใช่ไหมมีช่องตรงนี้ปุ๊บให้เราเปิดเคส กลางมา ยัดเข้าไปเลย ฟึบ ปิดแป๊ก อยู่นะ ปิดฝาปึ๊บ เสียบไมค์ไปเสียบอะแดปเตอร์ไมค์ ปึ๊บหน้าตามันจะประมาณนี้ ไหมแล้วก็เหลือแค่อย่างเดียวก็คือยึดเข้ากับตัวหมวกเนาะตัวหมวกเราแล้วนี่อย่างนี้ ใส่เข้าไป ไขสกรู แนะนำว่าให้มุมมันจะเชิดขึ้นนิดนึงนะเชิดแบบเชิดขึ้นเงี้ย ก็มันจะเหมือนเวลาเรา เหมือนมุมมองมาแล้วเราขับแล้วก็คนดูจะไม่เวียนหัวมันจะไม่เห็นแต่เรือนไมล์นะจะได้เห็นอะไรบ้าง ที่จะดูแต่เรือนไมล์อย่างเดียวก็ไม่ใช่ถ้าไม่ได้เราทำ top speed แบบ300ตลอดเวลาเนาะ แนะนำมาติดให้เงยขึ้นแล้วก็กัน channel เหลืองด้วยบางที มีคนแนะนำมา นี่ นี่ ดูดี ไม่มีน้ำเตยนะ แต่หนักหน่อยนะเพิ่มเคสเข้าไปหนักขึ้นนิดนึง เพราะมันไม่ตัวเล็กเหมือน8เนาะ8มันตัวแค่นี้ ดูดิใส่ดิ ต่างกันนะ8เล็กเลยอะวางข้างกันเนี่ยแต่เขามีจอหน้าไงอันนี้มันไม่มีมันเป็นแค่ทีธรรมดา ฝาเก็บไว้อลูมิเนียมน่าจะหายนะ ปึ๊บไม้ เนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะเก็บยังไง ผมอะมัดเก็บไว้ใต้คาง นี่ นี่ติดไม้เข้ากับตรงนี้ เอาสายมาสายมันยาวหน่อย ถ้าเกิดไม่อยากให้มันยาวไปให้ร้านต่อให้นะเพราะสายข้างในพวกนี้ละเอียดอ่อนอย่าตัดต่อเองมันไม่ใช่สายไฟธรรมดามันคือสายไมโครโฟน ทีนี้ขั้วแจ็คเนี่ยต้องใช้เป็น TRS นะก็คือสองขั้วอย่างนี้2ขีดนี้ ถ้าเป็น3ขีดเนี่ยมันจะเป็นของโทรศัพท์มือถือซึ่งมันเสียบเข้าอะแดปเตอร์ GoPro ไม่ได้ แนะนำให้หาเป็นอย่างนี้หรือถ้าเกิดมีไมค์โทรศัพท์มือถือจริงๆจะใช้ก็หาหัวแปลง นะอันนี้โหลดนะโหลดตัวนี้ Lavalier Go แล้วแต่นะว่าจะใช้แบบไหนแต่ถ้าเกิดใช้ไมค์บางรุ่นเนี่ยบางตัวผมว่าผมเคยลองแล้ว ผมวิ่งเร็วแล้วเสียงมันดูดเสียงเยอะเกินแล้วมันทำเสียงเราหายไปด้วยนี่มันหน้าตาประมาณนี้แล้วแต่จะสร้างสรรค์นะไอ้เรื่องเก็บไมค์เพราะว่าบางคนก็เก็บสวยกว่านี้ หรือว่าเก็บพันมาข้างหน้าดื้อๆเลยก็ได้ <laughs> พันข้างในหรือไปตัดสายให้สั้นแล้วแต่จะสะดวกเลย เนาะอันนี้หมวกผมก็จะเป็นตัว Shoei มันจะมี เมาส์การ์ดอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย มืดจากกล้องนี่ mouth guard นี้ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น เอา mouth guard ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ mouth guard กันลมกันเสียงลมที่มันเข้ามาข้างหน้าก็ข้างล่าง เป็นแผ่นกันลมหวนข้างล่าง ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของลมที่จะเข้ามาใต้คางแล้วเสียงมันจะเข้าไปที่ไมค์ทั้งนี้เนี่ยผมแนะนำว่า สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปจูนในโปรแกรม ไม่ว่าคุณจะตัดต่อด้วยอะไร Premiere Pro Sony Vegas Final Cut สุดท้ายคุณก็ต้องไปจูนเสียงให้มันเหมือนเสียงเราอยู่ดีเพราะยังไงเนี่ยเสียงไมค์ก็คือเสียงไมโครโฟน จะให้เหมือนเป๊ะๆมันก็ต้องเป็นไมค์ตั้งโต๊ะพูดอะไมค์ที่เขาทำพิธีกรอะ อันนั้นอาจจะเหมือนจริงแต่พอพวกนี้ด้วย system มันเป็น system แบบเล็กๆที่ต้องติดที่ต้องพกพาไป มันก็จะไม่ได้อลังการ เสียงดีเท่าไอ้พวกนั้นอยู่แล้วเราต้องมาทำหลังเรียกอะไร post processing หรือว่างานหลังกล้องอีกทีนึง เดี๋ยว เราลองไปดูการขับขี่กันว่าเป็นยังไง เนี่ยทดสอบมุมกล้องนะ แม้มันจะเห็นประมาณนี้ เหมือนเรามองไปข้างหน้าจริงๆเนาะ เดี๋ยวลองไปขับขี่กันดีกว่าว่า ภาพเป็นไงเอาจริงนะ GoPro กันสั่นมันดีนะ ถ้าเห็นว่ามันนิ่งๆเนี่ยก็เพราะระบบ system โดยเฉพาะเลยคือผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยแค่ติดมันไปที่คาง ไม่ต้องเปิด boost ด้วยเปิดแค่โหมดเปิดเลนส์วายเฉยๆไม่ได้เป็น super view นะถ้า super view มันก็จะ โหมันนิ่งกว่านิดนึง หรือว่าถ้าเป็น linear เนี่ยภาพมันจะแคบผมว่ามันดูแล้วมันเวียนหัวนะแล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจชอบ linear ก็ได้ ทดสอบทั้งไมค์ทดสอบทั้ง <coughs> กล้องทดสอบทั้งการสั่นโทรศัพท์นะ3อย่างในเวลาเดียวกัน คลิปเดียวให้มันคุ้มไปเลย ลองเอาไปใช้ดูเป็น reference กันดูว่า เนี่ยติดหมวกแบบนี้เนี่ยเป็นไงบ้าง โอ้กำลังสวยนะเนี่ยมุมกำลังสวยเนาะ ผมไม่เห็นกล้องนะแต่ผมพูดไว้ก่อนเนาะผมเคยดูแล้วว่าผมว่ามุมมันสวย แล้วก็เสียงใช้ได้แต่คันนี้เสียงมันจะดังนิดนึง แล้วก็ผมว่าหมวกอ่ะมันยังเก็บลมไม่รู้นะผมว่ามันยังเก็บลมไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าคุณติดอะไรอีกหรือติดอะไรที่มันแพงกว่าใบเนี้ยผมว่ามันก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้เพราะใบนี้มันก็ไม่ได้แพงมากนะผมว่ามันก็กลางๆ เพราะถ้าเป็นแพงจริงมันต้องเงียบกว่านี้ผมว่านะ แต่ <laughs> แล้วแต่ชอบแหละ เป็นไงบ้างมุมกล้อง ถูกใจไหม ประมาณนี้เสียงประมาณนี้ ลองดูนี่ผมจูนเต็มที่แล้วมันได้ประมาณนี้ ถ้าใครจูนเป็นจูนเก่งยังไงสอนผมด้วยแล้วกันนะผมก็ไม่ค่อยเก่งเพราะว่าเพิ่งเข้า มาลองเล่นจริงจังเมื่อก่อนก็แค่ติดกล้องเฉยๆไม่ได้ติดไมค์ไม่อะไรพอมาเริ่มรู้ว่าติดไมค์ได้ปุ๊บเนี่ยแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะจูนเสียงลมออกไปทำให้เสียงเหมือนคนพูดธรรมดาหรือว่าให้มันน่าฟังอ่ะคือผมเองยังไม่อยากฟังแล้วคนอื่นจะอยากฟังได้ยังไงถูกไหมเราเองยังฟังแบบ ยังอยากปิดอ่ะรำคาญเสียงตัวเองอ่ะแล้วยิ่งอย่างรถอย่างเงี้ยเสียงมันไม่ได้นุ่มเสียงมันตกกระตกกระแทกกระตกรถสองสูบเนาะมันก็จะมีเสียงรบกวนเข้าไปในกล้องเยอะถ้าเป็นสี่สูบมันก็จะวุบมันก็จะไปจูนเอาเสียงที่เป็นเสียงโทนต่ำขึ้นมาง่ายๆอันนี้มันมีเสียงทั้งแหลมทั้งทุ้มเนี่ยก็ต้องทำใจเขาต้องหัดไปว่าจะจูนยังไงให้มันเข้าที่ ส่วนใครที่มี GoPro 8 นะ8 หรือ 7 ก็ได้ผมว่ามันก็ยังโอเคทีนี้8มันก็สภาพเดียวกันนะเคสมันจะคล้ายกันเพราะว่าฝามันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน Type C ไปอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ไม่เข้าใจว่ามันผ่าน มาได้ไงตอนที่เขาเสนอโครงโปรเจกต์กันนะ <laughs> งงดีเหมือนกัน แต่ทำมาแล้วเนาะเขาใช้ เพราะเรื่องการสั่นยังไงผมให้ GoPro ดีสุดนะตอนนี้ถ้าจะเทียบว่า Osmo Action มีการสั่นดีกว่าอะไรดีกว่าแต่ผมว่า สีภาพอะ ผมว่าเนี้ยสวยสุดแต่ไม่รู้นะน่าจะชอบลองดูนี่หมวกมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ สวยไหมถูกใจ ถูกใจป่ะเรา <laughs> น่าจะชอบจริงๆน่าจะชอบ โอเคงั้นขอฝากไว้ที่นี้นะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับกดชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ